thank you ติดไปช่วยรักษาเดินจงกรมไปมามากกว่าอิริยาบทอื่นใดๆแม่นั่งภาวนาไปเน้นเรือนกายเป็นอารมณ์ อันนาชมชื่นใจติดสงบลงเร็วไวอย่างง่ายดายผิดธรรมดารู้ทันทีเลยว่า คงรวมลงไปไม่เลื่อนไหลเรร่อนไปไหนที่ต่างตๆท่านจึงแน่ใจและถืออุบายนี้เป็นแนวทางไว้วางอย่างมั่นคงไม่สงสัยยึดเป็นอุบายที่ใช้นำดำเนินมาไม่อาภัพนับว่า นนพยายามพิจารณาตามวิธีนี้อยู่หลายวันจึงตั้งท่านั่งขัดสมาธิพิจารณาร่างกายเพื่อให้ใจสงบด้วยอุบายวิธีนี้อันเป็นเชิงทดลองดูว่าจิตจะสงบแบบไหนกันอีกแน่ ความที่จิตไม่ได้พักสงบตัวเลยเป็นเวลาหลายๆวันพร้อมกับได้รับอุบายวิธีที่ถูกต้องเข้าก่อมเกลาวจิตจึงรวมสงบลงได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายผิดปกติขณะที่จิตรวมสงบตัวลงไปปรากฏว่าร่างกายได้แตกออกเป็นสองภาคและรู้ขึ้นมาในขณะนั้นว่านี่เป็นวิธีที่ถูกต้องแน่นอนแล้วไม่สงสัยเพราะขณะที่จิตรวมลงไปมีสติประจำตัวอยู่กับที่ ไม่เหลวไหลและเที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆดังที่เคยเป็นมาและนี่คืออุบายที่แน่ใจว่าเป็นความถูกต้องในขั้นแรกของการปฏิบัติในวาระต่อไปจึงถืออุบายนี้เป็นเครื่องดำเนินไม่ลดละจนสามารถทำความสงบใจได้ตามต้องการและมีความชำนิชำนาญขึ้นไปตามกำลังแห่งความเพียรไม่ลดย่อนอ่อนกำลังนับว่าในหลักฐานทางจิตใจที่มั่นคงด้วยสมาธิไม่วันไหวคลอนแคลนอย่างง่ายดาย ไม่เหมือนคราวบำเพ็ญตามนิมิตในขั้นเริ่มแรกซึ่งทำให้เสียเวลาไปเปล่าทั้งสาเดือนโทษแห่งความไม่มีครูบาอาจารย์ผู้ฉลาดคอยให้อุบายสั่งสอนย่อมมีทางเป็นไปต่างๆดังที่เคยพบเห็นมาแล้วนั่นแหลอย่างน้อยก็ทำให้ล่าช้ามากกว่านั้นก็ทำให้ผิดทางและมีทางเสียไปได้อย่างไม่มีปัญหา